สวัสดีจ้าทุกๆคนมื้อนี้สิไปเก็บเห็ดดำเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอัน สิพาเบิ่งวิวก่อนเด้อจ้าเป็นน้ำจิ้มจ้า เป็นน้ำจิ้มให้เบิ่งก่อนสิเบิ่งเห็ดเพราะว่าเห็ดมันมันบ่หลายอะจ้าเห็ดมันนั่นกำลังเริ่มออกจ้ามันบ่ทันได้ใหญ่อะจ้าอันนี้เดี๋ยวได้เบิ่งวิวไปก่อนเด้อจ้าชมวิวกันจ้านอร์เวย์บรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะจ้ะประมาณนี้จ้ะสวัสดีค่ะ อันนี้มาดูเห็ดดำนะคะ เห็ดดำของน้องทิพย์เขาส่งมามาให้ดูค่ะ ส่งมาให้ <coughs> บอกพี่พี่ น้องใจดีมากค่ะ <laughs> ต้องขอบคุณน้องเขามากๆค่ะ น้องเขาบอกเออ น้องเขาเก็บเห็ดมาแล้ว น้องเขาไม่ได้ทำ YouTube เดี๋ยวน้องเขาส่ง อ่า เดี๋ยวพี่เอาคลิปของน้องไปได้เลยนะ ใจดีมากค่ะเขาบอกอนุญาตให้พี่เอาไปลง YouTube ได้ค่ะ อันนี้เห็ด อ่า เห็ดดำของป้าปูยังยังยังเล็กอยู่มากค่ะ เห็ดดำยังออกค่ะ แต่ว่ายังไม่โตค่ะนะ รอเห็ดอยู่ค่ะ รอเห็ดโตค่ะ อันนี้ก็ดูของน้องเขาไปก่อนนะคะ เก็บค่ะ น้องเขาก็เก็บได้เยอะเลยค่ะ ได้ประมาณรู้สึกก็ได้ห้าหกสิบกิโลมั้งคะ เยอะมากค่ะ ก็ดูสิ โอ้ย พี่น้อง มันสอนแท้สอนคักเนาะ จังแม่นมาหลายอุ้ยกองอากสากเปิดเกาะกันเป็นแผลเป็นแผลเลยอะจ้ะ ผู้ใดมักเห็ดดำก็เห็นเห็ดดำข่อยจั่งซี้ข่อยก็กรีดป่าคือกันน่ะป่าของข่อย อันเวลาตื่นเต้นก็สิถ่ายคลิปแบบ <laughs> ไวๆอะจ้ะเนาะ <laughs> ตื่นเต้นคักก็สิถ่ายคลิป โอ้ยเฮ็ดจนว่าวินหัวคนเบิ่งจะลืมมันว่าอั่นคนเบิ่งอยู่อั่นเจ้าของก็ถ่ายคลิปไปไวๆอั่นจั่งใดก็เบิ่งแหมเบิ่งแหมเบิ่งว่าปื๊ดอันนี้ดอกกอน้อยบ่ใหญ่ปานใดอันนี้นี่ๆๆเบิ่ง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 โอ้ยมันสะออนคักที่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ยาวเป็นแพเป็นแพไปเลยจ้ะนี่กอกันน่ะเบิ่งเนี่ย อื้อหือ เป็นตาแกงแซ่บเนาะจ้ะ ก็แซ่บอีหลีจ้ะเห็ดดำนี่แซ่บแซ่บอะจ้ะ อันผู้ใดกินก็ติดใจเบิดซุคนน่ะจ้ะว่ามันมันแซ่บ มันก็ มันสิลื่นลื่นๆมึนๆกรุบๆกรอบๆอะจ้ะเห็ดดำรสชาติมันก็สิอันนี้จ้ะอันนี้มันออกนำเห็ดถั่ว เห็ดถั่วกับเห็ดดำมันสิออกนำกันน่ะจ้ะ นะ มันมันสิออกนำกันคันเห็นเห็ดถั่วอยู่หม้องใดก็เห็ดดำสิอยู่หม้องนั้นน่ะจ้ะมันสิเกิดนำกัน ให้ย่างเบิ่งเลยให้ย่างเบิ่งรอบอันบริเวณประมาณอันสามร้อยตารางเมตรอะจ้ะ เห็ดถั่วล่ะพ้อเห็ดถั่วแล้วก็สิพ้อเห็ดดำอะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ปื๊ยกากสากอยู่พุ่นน่ะมันปานขี้ควาย <laughs> มันปานขี้ควายว่าซั่นน่ะเฮ้ย สะออนเนาะเฮ้ย เบิ่งคักๆนั่นน่ะเบิ่ง ปื๊ส จั่งแม่นคักเนาะเบ้ย ขึ้นมาแล้ว เหี้ย พู้น แม่นหยังล่ะอ๋อเก็บเก็บขึ้นมาแล้วแหม <laughs> อันนี้กอน้อยจ้ะกอน้อยกอบ่ใหญ่ เก็บมา จ้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกจ้าอืม กับผัวใหม่ตะละ เนี่ย คันแม่นมือของข้อยมือของข้อยก็บ่งามปานนี้จ้ะมือของข้อยมือผู้เฒ่าจ้ะ <laughs> มือของข้อยมันสิมืออั่นเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็มืออั่นหยาบหยาบแหน่สากๆแหน่กรรมกรนี่จ้ะ กรรมกรแบกหามก็สิแม่นของข้อยอี PoohDam นี่ล่ะจ้ะเฮ็ดงานหนัก อันมือน้องเขาอั่นงามจ้ะผู้งามแบบมืออันเอ้ย นวล ปึด อึดปึด ได้สองกอบ่กอเดียวสองกอ แตกเป็นสองอะจ้ะ <laughs> ไคแหน่ <laughs> เอ้ย นี่ จั่งใดสิกินเบิดมาหลายคักแท้ เฮ็ดอิหยังมาเกิดหลายแท้ เฮ้ย จั่งแม่นเนาะ หลายอะทางยุโรปอะนะเห็ดเห็ดสิออกอเมริกาก็สิออกก็เอิ้นเห็ดไก่ทอดอะจ้ะ ทางอั่น ทางไทยอั่นทางนอร์เวย์เขาสิเอิ้น Gråknippesopp แล้วก็ทางสวีเดนเขาสิเอิ้น Mörkkyckling บ่จักอิหยังเอิ้นยากเอิ้นช้าเสียงสวีเดนข้อยเอิ้นบ่เป็นอะจ้ะ แล้วก็ ริส รัสลิงอะเยอรมันประเทศเยอรมันก็สิเอิ้นรัสลิงบ่ข้อยข้อยจำบ่ได้อะจ้ะ แต่ว่าอั่น Fried Chicken ของทางอั่นทางอเมริกาจ้ะเขาสิเอิ้น Fried Chicken อันทางทางไทยเรานี่คนไทยก็สิเอิ้นเห็ดดำอีหลีแล้วมันบ่ดำมันมันเป็นสีเป็นสีเทาๆอะจ้ะมันสิออกเทาๆเนี่ยเบ้ยจั่งแม่นเนาะคักพี่น้องพี่น้องเอ้ยอู้ข้อยหัวใจข้อยสิสลาย <laughs> จั่งแม่นเห็ดข้อยถูกอันอันเครื่องตัดหญ้ามันตัดไปอะจ้ะก็จั่งซั้นก็โอ๊ยคันปีกายข้อยก็ได้หลายคือกันน่ะจ้ะหกสิบกิโลพู้นแหล้วเอามาเต็มรถคันรถว่าจ้ะเห็ดถั่วก็ออกพู้นอุ้ยคักจั่งแม่นคักโอ้ยงามโพดโพพู้นเห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้เอาอีกพู้นเอ้ยเอ้ยอุ้ยงาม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 จั่งแม่นงามคักแท้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิไปพ้อจั่งซี้คือกันน่ะจ้ะเดี๋ยวข้อยสิไปเอามื้ออื่นนี่ข้อยสิไปเอาอีกทางหนึ่งให้มันออกมาซะก่อนตะถ้าให้มันออกก่อนน่ะจ้ะสวัสดีจ้ะข้ามสะพานจะถ่ายโอ้ยงามงามงามนี่ขนาดบ่ทันได้ฮอดหม้องที่ว่าอั่นภูเขาหลายๆอะจ้ะอันนี้ก็ได้ ขับเจ็ดสิบเลยตำรวจเอิ้นอยู่ข้างหลัง <laughs> ตรงนั้นคือจังหิตตาคือจังบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีสวยสวยแจ่มแจ่ม อากาศมันเป็นใจแท้เซ็นทรุม เดี๋ยวจะเข้าไปในเมือง เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปในเมืองอาจารย์ในเมืองของเขาเนี่ยอยู่ในดงอยู่ในดงไอ้อะไรนะไอ้ดงไอ้ อยู่ในหุบเขาอาจารย์ในเมืองอ่ะ